แก ดูนี่ดิ แผนที่โบราณ เขาว่ากันว่ามันนำไปสู่สมบัติที่ซ่อนอยู่ในป่าดงพญาเย็น ฉันพูดพลางชี้ไปที่รอยเปื้อนบนกระดาษเก่าๆ เพื่อนฉันตาโต จริงดิ ไปกัน เราสองคนลุยเข้าป่าลึก ดงดิบหนาทึบ เสียงสัตว์ป่าร้องระงม บรรยากาศชวนขนลุก เดินตามแผนที่ไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง เฮ้ย นั่นมันอะไรอะเพื่อนฉันชี้ไปที่ซากปรักหักพังเก่าแก่ที่ถูกปกคลุมไปด้วยมอสและเถาวัลย์เราเดินเข้าไปใกล้ๆ พบว่ามันคือวิหารเก่าแก่ที่ถูกลืมเลือน นี่มันต้องเป็นที่ซ่อนสมบัติแน่ๆ ฉันกระซิบ เราสำรวจวิหารอย่างระมัดระวัง จนกระทั่งไปเจอกับห้องลับใต้ดิน ในนั้นมีหีบสมบัติวางอยู่ เปิดเลย เปิดเลย เพื่อนฉันเร่งเรา พอเปิดหีบออกกลับว่างเปล่า มีแค่กระดาษแผ่นหนึ่งเขียนว่า สมบัติที่แท้จริงคือประสบการณ์ เรามองหน้ากันก่อนจะหัวเราะออกมา การผจญภัยครั้งนี้มันกว่าที่คิดจริงๆ